Fooddiarytoday วันนี้พามาร้านสุดชิลที่เป็นได้ทั้งคาเฟ่ร้านอาหารและสถานที่พักผ่อนกับร้าน Green House Bistro ตัวร้านจะเป็นสไตล์เรือนกระจก ภายในร้านมีหลายโซน ทั้งโซน Our door ที่เป็นโซนสนามหญ้า แถมที่นี่เขายังเป็น Pet friendly ด้วยนะ โซนคาเฟ่และโซนห้องอาหาร ตอนนี้ที่ร้านเขาตกแต่งธีมฮาโลวีนอยู่ด้วย มาถ่ายรูปเล่นกันได้ แถมเมนูที่ร้านคือหลากหลายมาก วันนี้เราเลือกมาหลายเมนูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ ตัวแรกซี่โครงหมูบาร์บีคิวมาพร้อมมันฝรั่งทอดซี่โครงหมูเปื่อยหลุดออกจากกระดูกหมักเข้าเนื้อสุดๆ พิซซ่าพาร์มาแฮม แป้งบางกรอบพาร์มาแฮมมาแบบล้นๆ ใครสายอาหารไทยต้องโดนปลากระพงทอดน้ำปลา น้ำยำที่นี่คือเด็ดมาก ทางร้านเขาใส่แอปเปิลเขียวลงไปด้วยทั้งสดชื่นและหอมสุดๆ หรือจะเป็นยำริบอายตัวนี้แซ่บซี้ดหอมพริกขี้หนูสวนแบบไทยแท้ และยังมีข้าวผัดน้ำพริกลงเรือหมูหวานที่รสชาติกลมกล่อมสุดๆ ของหวานก็คือห้ามพลาดกล้วยไข่เชื่อมไอศครีมหอมหวานมันแบบไทยแท้ หรือจะเป็นชูครีมไอศครีมตัวนี้ก็เลิศและบานอฟฟี่บราวนี่ที่เขาให้กล้วยมาแบบเน้นเต็มคำ เอาจริงมาที่นี่ที่เดียวครบทั้งข้าวหวานและเครื่องดื่มบรรยากาศดีมีที่จอดรถพนักงานน่ารักเหมาะกับครอบครัวคู่รัก หรือจะนัดเพื่อนมาชิลก็เลิศพิกัด Green House Bistro ตั้งอยู่โซนราชพฤกษ์ติดกับโมโน ยี่สิบเก้า เลยนะ